เอาเบิ่งไก่กินข้าวน้ำกันทานผู้ชซมอันนี้ยาม,มือเศา้าเด้อมื้อนี้เป็นวันที 19, น่สิบเก้านอเดือนเจ็ดนาะเดือนกรกฎนะปีสองพันสองสามทานผู้ชมมาสมไก่ตอนนี้ไก่มันใหญ่หลแล้วเนาะเต็มซมแล้วเนาะซมอันนี้มันขังเกลือให้มันอิ่มอยู่นี่แล้วจึงปล่อยมันเนาะซันบอม,มันจะญาติกันตัวอื่นตัวใหญ่มาสดมัน เราต้องขังเกลือเฉพาะรุ่นเดียวกันกับมันนีตางหากานันโอ้เห็นฮอดถ้วยห้ำแล้วแต่น,นี้นะมันแย่กันลายเบื้อนถ้วยข้าวมันแล้วคุณเ <c oughs> ต็มซุ้มเลยแย่กันกิอนอิน่มบนอ้อเเอามาให้เบิง้งอัปเดตให้เบิง้งเนาไกลไงละหายแล้วเนาะเต็มกระซุ่มเนาะ นม่แหละวซุนนี้อีกรุ่นหนึ่งต่างหากเลยอันนั้ก็เป็นเป็ดร,รุ่นนี้กระท่ากินอยู่เนะรุน่นนี้นี่กำลังเอาห้ํามาให้มันกินเน้ะเลยอู้วุน่นป้าที่โถกคุณอะ น้ำเนือมูสัโอ้บ่เดียวนึงจะมืดแล้วกะละมังเลยนะกินหลายอหลอีเป็ดไก่หมดแล้วสมพ่อใหญ่ไวยังวะทัานจะกินอิ่มแล้วเขาก็ปพรอยให้เขาไปโซกแหบกินหญ้ากินเมงไม่อย่างต่างๆตามธรรมชาติเลยเนาะ ในซุ่มเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วเลยเ,เกียงกระลับเบิดเนาะเบิดแล้ว แล้วอันนี้กระมีกินส่องกระโปะเนาะใส่กระโปะมะกเถาแห้ส่องกระโปะกระเบิดเนาะมันตัวใหญ่เลยเนาะนี่อีกกระโปะหนึ่งเนาะเบิดแรงอีกรุ่นนั้นเลยรุ่นนี้บ้ได้ขังรุ่นนี้รุ่นเท่ารุ่นใหญ่รุ่นพอลกแม่ลกเนาะ เอาะมื่อกี้ก็มาอัปเดตให้เบงํานี่เลยเนาะคลิปสันส้นๆเนาะให้เบงน้ากันทานผสมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะเกลือไก่ยามมือเช้าให้อาหารเป็ดไก่ยามมือเช้าเนาะนีขอบใจด้วยที่มาเบงมาชมเด้อเนาะอย่าลืมกดไลค์ให้ในเด้อกดไลค์ให้ในซับสไคร์แชร์ให้แนเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการถ่ายคลิปต่อๆไปนะ อีกเนาะตัวนี้ยันมันบุยมเนาะมันหลายตัวเนาะแม่เกลืออีกเนาะนี่เอ๋อทงเกลือเด็นี่นออออสองกระโปงแสดงซุ้มนี่นี่เมนซีกระโปเนะท่านผสมเมนซีกระโปะเนาะซีกระโปะกะลามะพร้ราวนี่แหละ มันบวมันบอิ่มมันหลาโตรุ่นนี้แม่กระเกืืออีกแล้วเนาะเรายันมันบุอิ่มเลยเดยเอามาให้กินอีกแล้วก็จะเมืดอีกเลยเดีนี้นะททยโบทันตอนเราเอาให้แต่ว่าตอนนี้เขาก็กินอยู่เนาะตุเป็ดเนาะ เกลือโองเทือสมพอใหญ่ไวแล้วเกลือค่อนข้างาหลายให้เลยจนอิ่มพอนละ่เนาะเป็ดไก่หม,มดแล้วแป๊บเดียวเบิดแล้วกินไวปล่อยนะ้ะ ไปวันนี้ไปลินใส่กระาไปไปแล้วแม่แม่ไปแล้วไปแล้วไปล,ไปล,ไปลินแล้วเ,เล่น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 กินน้ำก่อนเนาะอืมโอ้โห โอ้ไปแล้วปล่อยลราเป็ดชนีก็ปล่อยเราคนมาแล้วเราปล่อยแล้วปล่อยแล้ว,ลอลวโอ้ตัวนี้บินอกีกเป็ดตัวนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้ว โดยขอบใจลหลายๆทุกการครับชมเดอ้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบใจลหลายๆเนาะอย่าลืมกดไลค์ให้เดอ้อกดไลค์ซับสไครต์แชร์ให้เด้อเ,อเนาะ thank you for watching เนาะขอบใจที่มาเบิ่งมาชมน้ำกันเนาะ